หยิบกับแกล้มของคุณมาให้พร้อมแล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มๆครับ เล่าเข้มวันนี้นะคุณผู้ชมมาในเรื่องราวของ ความสวยงามนะปลาสวยงามแต่แปลกปลาแปลกที่สวยงามนะครับปลาแปลกที่สวยงามอ่ะเริ่มกันที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับตัวแรกนะก็มีข่าวมาบ่อยๆนะครับอยู่สม่ำเสมอว่ามีชาวบ้านเนี่ยไปจับปลาได้ไปทอดแหได้แล้วก็พบกับเอ้ยปลาสีทองนี่มันเป็นปลานำโชคแน่นอนเฮ้ยปลาช่อนสีทองนะฮะนำโชคให้กับเขาแน่นอนชาวบ้านก็เอามาเลี้ยงกันนะครับมาเลี้ยงมาเก็บใส่ถังไว้แล้วก็เออเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้นะแต่ว่าในกลุ่มของชาวจตุจักรนะชาวผู้เลี้ยงปลาสวยงามเนี่ยเขาอาจจะเฮ้ย เยอะแยะ นี่มันก็เรียกว่าปลาเผือกไงนะปลาเผือกปลาเผือกคืออะไรนะภาวะเผือกนะครับ albinism นะหรือ albino นะครับก็เกิดจากการผิดปกติของยีนนะครับการผิดปกติของยีนที่ มันไปทำให้การผลิตเซลล์เม็ดสีเนี่ย มัน หยุดการทำงานนะฮะเซลล์เม็ดสีไม่ผลิตเซลล์เม็ดสีไม่สร้างนะครับก็ทำให้ผิวเนี่ยที่อาจจะปกติปลาตัวนี้อาจจะเป็นสีดำนะมันก็กลายเป็นสีออกเหลืองๆทองๆนะครับนอกจากปลาเผือกที่จะเป็นสีทองแล้วเนี่ยมันมีอีกภาวะหนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นพวกปลาแพลตินัมพวกนี้ก็เป็นความผิดปกติของยีนเช่นเดียวกันนะแต่พวกแพลตินัมเนี่ยแตกต่างกับเผือกคือพวกแพลตินัมเนี่ยผิวมันจะค่อนข้างที่จะ ขาวเลยล่ะจั๊วเงินตามชื่อของมันที่เป็นแพลตินัมคือทองคำขาวคือผิวจะเงินจะขาวแวววาวกว่านะครับบางทีเรา ไม่รู้เนาะเราก็เห็นว่าสัตว์อะไรที่มันกลายเป็นสีขาวเนี่ย เขาก็จะเรียกรวมๆมาว่าเผือกอันนี้เผือกอันนี้เผือกพ่อปลาเผือก แม่ปลาเผือกนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไปสังเกตกันได้นะครับลองไปสังเกตกันดูว่าแพลตินัมนะกับเผือกเนี่ยมันก็มีจุดสังเกตอยู่พวกเผือกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ขาวจริงนะมันจะ เป็นสีออกทองทองเหลืองเหลืองหรือไม่ก็ชมพูชมพูนะครับในขณะที่แพลตินัมเนี่ยมันจะขาวแบบขาวจั๊วะนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือลูกตานะด้วยความที่มัน สูญเสียเม็ดสีไปทั้งหมดทำให้ในดวงตาของพวกปลาเผือกหรือสัตว์เผือกเนี่ยมักจะไม่มีสีหรือ เห็นเป็นสีชมพูเพราะว่าเห็นเป็นสีของแบบเส้นเลือดที่มันมาเลี้ยงลูกตาทำให้เราเนี่ยเห็นสัตว์พวกนี้ว่ามีตาสีแดงตาสีชมพูนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเผือกแท้เผือกแท้แน่นอนถ้าตาสีแดงนะเขาเรียกเผือกตาแดงนะในวงการสัตว์เลี้ยงซึ่งถามว่าในธรรมชาติมันเกิดได้ไหมมันเกิดได้นะครับมันก็เกิดได้ในธรรมชาตินี่แหละแต่ว่า ด้วยความที่มันไม่มีสีนะมันก็ทำให้พวกมันเนี่ยพรางตัวในธรรมชาติได้ลำบากเนาะก็อาจจะถูกล่าถูกอะไรได้อัตรารอดมันก็จะน้อยอัตราเกิดมันน้อยละอัตรารอดก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่นะครับกลุ่มพวกแบบชอบสัตว์แปลก ก็ไปเลี้ยงมาเลี้ยงมาด้วย อาอาการเผือกเนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เพราะมันเป็นความผิดปกติทางยีนเนาะเขาจะมาเพาะกันเอาพ่อแม่เผือกเข้ากันเข้ากันก็ได้ลูกเผือกทีนี้พอก็ตาม demand and supply เนาะพอ มันผลิตได้เยอะนะครับราคามันก็ตกลงตกลงตกลงทำให้ปัจจุบันเนี่ยปลาเผือกนะครับบางชนิดเนี่ยอย่างเช่นพวกอะไรอะ ไอปลาเทศบาลเผือกไก่ปลาช่อนเผือกอะไรพวกเนี้ย ราคามันก็ไม่ได้สูงมากนักนะฮะ ถัดมานะครับอ่าอันนี้ก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันตามข่าวเนาะกับการแบบเจอแบบเฮ้ย โอ้ถ่ายรูปมานะในกลุ่มพวก Facebook โอ้ นี่ปลาอะไรคะเนี่ยเหมือนกับอ่าปลาช่อนเลยแต่ว่าหางมันยาวเหมือนกับปลาแรดเลยแต่ว่าหางมันยาวครีบมันยาวนะก็ต้องบอกว่าในในวงการปลาสวยงามมันก็มีปลาหลายชนิดนะครับที่มีภาวะหางยาวแบบนี้เนาะก็มีอ่าอย่างปลาแรดเนี่ยนะอย่างปลาแรดเนี่ยมีปลาแรดหางยาวนะครับหรือพวกปลากัดไงคุณผู้ชมปลากัดปกติหางมันสั้นเนาะเขาก็พัฒนาคัดเลือกมาเอาพวกหางยาวเนี่ยมา พัฒนาพัฒนาเข้าการจับคู่กันแล้วก็ออกลูกจับคู่ไปเรื่อยๆนะก็ออกมาเป็นปลากัดจีนคุณผู้ชมพวกปลากัดจีนนะก็คือปลากัดหางยาวหรืออีกอันนึงก็คือพวกปลาโคเมตนะก็คือปลาทองถ้าพูดถึงปลาทองนะฮะก็ชวนให้นึกถึงอ่าอีกความผิดปกติหนึ่งของปลาทองนะที่ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำมันเป็นความผิดปกติเนาะจริงๆเรื่องนี้เราเคยพูดกันไปในตอนที่แล้วนะเรื่องของปลาทองเนาะแต่พูดใหม่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะในเรื่องของปลาทองจริงๆแล้วมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้ นะปลาทองจริงๆมันเป็นปลาที่คล้ายๆกับปลาคาร์ฟกลุ่มปลาในนะครับตัวยาวๆ เป็นกลุ่มของปลาตะเพียนนะฮะตัวยาวๆความผิดปกติที่จะบอกให้ฟังก็คือสิ่งที่เรียกว่าภาวะอ่าสองหางนะในปลากัดก็มีนะกลุ่มปลากัดสองหางก็มีแต่ปลาทองเนี่ย เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กเนาะพวกสิงห์พวกริวกินพวกอะไรเงี้ย หางเป็นพวงสวยงามเนาะหางเป็นพวงสวยงามจริงๆแล้วต้นกำเนิดของปลาทองเนี่ยหางเป็นหางแบนๆเหมือนกับปลาทูมีใบเดียวนะครับแต่มันถูกการพัฒนา มีตัวนึงมันผิดปกติขึ้นมาเขาก็พยายามพัฒนาสายพันธุ์เอาเข้ามาลูกเกิดมาผิดปกติตัวนึงเฮ้ยอยากได้อะที่มันผิดปกติเนี้ยอยากได้อีก ก็เอาไปเข้ากับรุ่นพ่อรุ่นแม่ เกิดมาอีกทำอย่างเงี้ยวนซ้ำมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะ มีลูกที่มันหลุดออกมาเป็นแบบนี้อีกแล้วก็เอามาผสมกันผสมกันทำแล้วทำอีกหลายรุ่นหลาย F จนกว่าอ่ามันจะเกิดคำว่าสายเลือดที่มันนิ่งที่ทุกตัวมันจะเกิดมาเป็นแบบนี้นะฮะเราไปสังเกตกันดูดีๆนะปลาทองที่มันเห็นเป็น เหมือนกับใส่กระโปรงเป็นสุ่มสวยๆงามๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ มันมีสองหางมันมีหางเป็นอย่างเงี้ยเป็นคู่กันอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นความผิดปกตินะเพราะว่าตามธรรมชาติแล้วกลุ่มปลาเนี่ยมันจะมีแค่หางเดียวนะเป็นหางเดียวเนาะ ถัดมานะครับอีกหนึ่งความผิดปกตินะครับที่คนเลี้ยงปลาสวยงามทุกคนนะชอบนะแล้วก็สรรหากันมาเลี้ยงเพราะมันมีความน่ารักนะครับก็คือ ภาวะที่เรียกว่า ปลาสั้นหรือ short body นะครับตัวสั้นนะปลาทองยังวนเวียนอยู่กับปลาทองเนาะเพราะว่ามนุษย์เราเลี้ยงปลาทองกันมาหลายพันปีแล้วนะครับปลาทองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวอย่างที่ชัดเจนของภาวะที่เรียกว่า short body เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าปลาทองเนี่ยจริงๆแล้วต้นกำเนิดของเขาเนี่ยมันเป็นปลาตัวยาวๆมันเป็นกลุ่มปลาในกลุ่มปลาตะเพียนนะครับแต่มันถูกคัดเลือกสายพันธุ์ตัวที่มันสั้นกว่าเขาก็ถูกเอามาพัฒนาพัฒนา ผสมกันไปผสมกันมาผสมกันมาผสมกันมาจนได้ลูกที่มันแบบตัวสั้นจุ๋ๆนะครับกลมๆตัวเล็กน่ารักเนาะอย่างอีกอีกชนิดหนึ่งที่เราก็น่าจะเห็นกันดีก็คือแต่ไม่รู้มันเป็นปลาสั้นปลาบอลลูนนะครับปลาบอลลูนเนี่ยพวกนี้ก็เป็นปลาปลาสั้นนะครับในวงการปลาสวยงามนะก็มีการประเมินมูลค่าของราคาเนี่ยตามความสั้นด้วยเนาะอย่างเช่นปลาดุกอ่ะปลาดุกก็แล้วกันนะครับตัวมันยาวใช่ป่ะเนี่ยถ้ามันปกติตัวมันยาว ถ้ามันสั้นได้เท่านี้อ่ะขอตีซะเบอร์สองสั้นแล้วยังอยู่ในสเกลเดิม เบอร์สองถูกหน่อย สั้นลงอีกเบอร์หนึ่ง ยังอยู่ในสเกลเดิมสั้นแบบ จน อะไรล่ะหัวเดี๋ยวแค่นี้ตัวกลมอย่างนี้ตัวกลมเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วมีแค่หัวกับหางเงี้ยอย่างเงี้ยสั้นแบบเบอร์ศูนย์เนี่ยพวกนี้ราคาจะดีสั้นจนแบบเออจนมันผิดสเกลอย่างเงี้ยราคาจะดีนะครับก็จะเป็นของหายากนะเพราะว่าในหนึ่งครอกมันไม่ได้เกิดมาสั้นสวยทุกตัวนะครับและนอกจากนั้นในบางครอกเนี่ยมันก็จะมี ความผิดปกติเพราะ มันเป็นความพิการนะเนาะพวกนี้ต้องบอกตรงมันคือความพิการนะครับ บางตัวมันสั้นไม่สวยสั้นแล้วหลังมันคดหลังมันเบี้ยวพวกนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งเกรดบางที่ก็ ต้องยอมเรียกว่าคัดทิ้งนะครับบางตัวถึงกับหงิกงอตัวบิดตัวเบี้ยวเนาะอย่างเช่นพวกปลาดุกนักกล้ามอะไรพวกนี้นะครับก็มีความผิดปกติจากกระดูกสันหลังอะไรพวกนี้ทำให้มันเกิดภาวะที่แบบ ตัวมัน คดอะคดจนเหมือนกับว่ามันมีกล้ามที่ลำตัวนะฮะ อีกหนึ่งความพิการนะที่เป็นความสวยงามนะที่เกิดจากความผิดปกติก็คือการ cross breed cross breed แปลว่าอะไรคือการข้ามชนิดพันธุ์นะครับสิ่งเหล่านี้ มันเกิดจากมนุษย์ทำนะพวกคำว่า cross breed บางคนอาจจะไม่รู้จักถ้าพูดว่าแบบปลาหมอสีอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงปลาหมอสีเนาะสิ่งที่คนนึกถึงก็คือปลาหมอหัวโตเนาะไอการหัวโตนี่แหละก็คือการที่เขาคัดเลือกมาเหมือนเหมือนกันนะพวกปลาหมอนะครับในทางธรรมชาติและในปกติแล้วนะครับ ปลาหมอเพศผู้เนี่ยเมื่อมันโตขึ้นถึงว่าเจริญพันธุ์เนี่ยนะหัวมันก็จะมีการปูดขึ้นปูดขึ้นนะครับเพื่อเป็นเป็น sexual characteristic หรือลักษณะทางเพศนะ เพื่อใช้ในการข่มขวัญใช้ในการดึงดูดเพศตรงข้ามนะฮะทีนี้เขาสนใจว่ามันสวยดีเขาก็ลอง cross กันดูพัฒนาสายพันธุ์เข้าไปอีกเอาคนที่หัวโตเข้ากันอีกพัฒนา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 จนหัวมันโตใหญ่ใหญ่โตนะฮะจนมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยการที่มันหัวโตยิ่งโตเนี่ยแปลว่าแบบอะไรจะนำโชคดีจะมีบารมีมีความสวยงามนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดปกตินะครับที่เกิดจากการที่ มนุษย์ เพาะพันธุ์ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้นะที่เราพูดไปไม่ว่าจะเป็นปลาเผือกปลาสั้นปลาหางยาวปลาหมอสีอะไรพวกนี้เนาะก็เป็นสิ่งที่เราพบเห็นกันได้บ่อยๆตามตลาด เนาะอันนี้เรียกว่าเป็นปกติเป็นความผิดปกติที่บางทีเราเห็นจนไม่รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วมันดูไม่ไม่แปลกแล้วเนาะเพราะว่าเขาสามารถที่จะคัดเลือกเพาะพันธุ์เพาะพันธุ์เพาะพันธุ์ขายกันมันเป็นจำนวนมากได้แล้วเนาะต่อไปมันเป็นเรื่องราวแบบแปลกๆแปลกๆเนี่ยเขาเรียกเป็นปลาหลุดแปลกๆนะครับที่แบบนานๆมาทีขนาดคนในวงการบางทีอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆนะยังไม่ได้มีครอบครองเนาะอย่างเช่นนี่ตัวนี้เรียกว่าเป็นปลา หน้าเอ็ดดี้นะครับหน้าเอ็ดดี้ก็คือยังไงก็คือปากของมันปากทั้งปากส่วนปากบนส่วนจมูกเนี่ยมันหักหน้ามันจะหักนะครับพวกนี้นะนานๆมันจะหลุดมาทีนะมันเป็นความผิดปกติที่แบบโอกาสเกิดน้อยนานๆทีจะเกิดมานะครับซึ่งการที่เขาเรียกเนี่ยก็คือตั้งชื่อตามตลกนะครับศิลปินตลกนะเอ็ดดี้ผีน่ารักเนาะว่าเออหน้าคล้ายๆกับเอ็ดดี้ผีน่ารักนะอีกอันนึงนะครับที่นานๆเจอทีเจอไม่บ่อยเนาะกับพวกปลาแบกเงินแบกทองนะแบกเงินแบกทองเป็นยังไงคือมันก็เป็นปลาปกติแหละแต่อยู่ดีตรง หลังมันแหว่ง หรือตัวมันแอ่นพวกเนี้ย หลังมันแหว่งไปเลยนะครับก็เป็นผิดปกติอาจจะ ผิดปกติตั้งแต่กำเนิดหรืออาจจะเป็นแผลโดนทำร้ายตั้งแต่ตอนยังเป็นเยาว์วัยหรือการพัฒนาร่างกายที่ผิดปกตินะครับทำให้มันเกิดอาการแหว่งหรือตัวคดตัวงอแบบแอ่นเนี้ยเหมือนกับช้อนอ่ะช้อนเงินช้อนทองอ่ะเข้าใจปะมันก็พอมันจ้างชื่อให้มันดูดีใช่ปะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันนำโชคเว้ยมันแบกเงินแบกทองเว้ยมันช้อนเงินช้อนทองเว้ยอ่ะก็กลายเป็นมูลค่าขึ้นมาซะอีกนะครับ ถ้าพูดถึงการแหว่งแหว่งนะครับพูดถึงการแหว่งแหว่งมันก็จะมีอีกอันหนึ่งพวกกระเบนนี่กระเบนแบทแมนนะครับกระเบนแบทแมนก็คือปลากระเบนปกติมันจะเป็นจานใช่ปะเป็นจานใช่ปะ แล้วบางทีมันก็มีการแหว่งเข้าเนี่ยแหว่งเป็นปีกแหว่งล่างแหว่งบนจนเป็นปีกแบทแมนมีรูปทรงแปลกๆนะคล้ายๆกับสัญลักษณ์โลโก้ของแบทแมนนะเขาเรียกกระเบนแบทแมนนะครับหรือว่าปลาบางชนิดนะครับก็ ไม่มีครีบเนาะครีบหายไปนะอย่างเช่นจริงๆก็วนกลับไปที่ตัวเดิมปลาทองนะฮะเพราะปลาทองในธรรมชาติมันจะมีครีบหลังเนาะแต่พวกกลุ่มพวกสิงห์เนี่ยไม่มีครีบหลังแล้วเนี่ยก็คือความผิดปกติที่มันเกิดขึ้นนะไม่มีครีบนะบางชนิดบางตัวไม่มีหางปลาบางตัวก็ไม่มีหางมีแต่ครีบบนกับครีบล่างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความผิดปกติที่คนสรรหามาเลี้ยงนะอย่างเช่นปลากระเบนแบทแมนเนี่ยราคาจากปลาปกติตัวเป็นพันถ้ามันแบบผิดปกติโดยธรรมชาติเนี่ยมาทรงสวยสมมาตรซ้ายขวาขึ้นมา ขึ้นเลยเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลยนะครับแต่ เนาะแต่อีกแล้ว นะครับแต่ พอของมันมีราคาคุณผู้ชม มันก็สรรหาวิธีกันมานะสรรหาวิธีกันมาย้อนกลับไปที่ข้อก่อนนะที่เราพูดถึงปลาคอสบีดใช่ป่ะปลาหมอคอสบีด อ่ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะเขาเรียกว่าปลา นกแก้วมั้งปลาหมอนกแก้วนะครับปลาหมอนกแก้วอ่ะ มันก็เป็นปลาตัวสีแดงๆเนาะ แต่บางทีการที่มัน cross breed กันมา มันทำให้ส่วนหางเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ไม่สวย นะครับก็อาจจะมีพ่อค้าบางคนหัวใส เอาเนี่ยมันไกลตัดเล็บตัดหางมาเลยตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะแคบชิบ เยี่ยม นะตัดหางเยี่ยมปล่อยต่อไปเลี้ยงต่อโตสวยงามด้วยทรงของปากของมันที่เป็นปลาแบบปากนกแก้วเนาะทำให้ทรงของปลาออกมาเนี่ยมันคล้ายเป็นรูปหัวใจ นะก็ขายได้อีกเป็นมูลค่ากันไปอีกนะครับหรือจริงๆแล้วเบื้องหลังเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้กระเบนตัวที่มันเป็นแบทแมนตัวนั้นน่ะบางคนเขาบอกว่าเออมันมันเกิดตามธรรมชาติแต่มันก็ต้องมีบางคนที่นึกออกปะคนที่เห็นแก่ กำไรเห็นแก่มูลค่าของเงิน มีกรีดไปสินะตัดไปสินะให้มัน ให้มันแหว่งไปสิเนาะอันนี้คุณผู้ชมก็ต้องไปใช้วิจารณญาณเลือกหากันดูดีๆนะครับพอพูดถึงเรื่องของการ หวังแต่เงินนะจนทำต้องทำร้ายสัตว์เนี่ยก็มีอีกปลาตัวหนึ่ง ปลาสะท้อนแสงนะปลาสะท้อนแสงคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นนะในตามตลาดนัดบางทีที่ไปช้อนปลาทำไมโอ้ยปลาตรงนี้มันสวยจังเลยปลาแบบสีแบบเขียวนีออน ชมพูเนาะสวยจังเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดไปเห็นเบื้องหลังในการผลิตของมันจริงๆนะจะอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่น่าไปสนับสนุนมันเลยว่ะนะเขาเอาปลาอย่างเช่นปลามาลาย ปลาแป้น นะฮะปลาแป้นแก้วเนี่ยเอามาแล้วก็เอา เข็มเนี่ยแทงเข้าไปในตรงหลังมันฉีดแช ฉีดแชฉีดแช ใช่ป่ะฉีดเข้าไปเสร็จก็ไปปล่อยไปรอดก็ดีใครทนไม่ไหวก็ตายตายก็ทิ้งจบไอ้รอดก็ไปขายต่อขายต่อคุณมาซื้อมาเลี้ยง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 ไปสักพักสักพักสักพักสีมันก็จะหายไปนะ ก็คือเป็นการ เพิ่มมูลค่าแต่ว่ามันเป็นเพิ่มมูลค่าแบบเรียกว่าอะไรมันทรมานสัตว์อะนะมันทำร้ายสัตว์นะครับเจอบางคนจะเถียงว่าเฮ้ยมันปลามาลายเรืองแสงมีจริงนะอ่ะมันมีจริงมันมีจริงเป็นของบริษัทต่างประเทศนะชื่อว่า Glowfish นะครับก็เป็นปลามาลายที่ตัดต่อพันธุกรรมเอาพันธุกรรมของพวกดอกไม้ทะเลหรือของพวกแมงกะพรุน มาใส่ทำให้สีของตัวมันเนี่ยเป็นสีที่ออกมาจากดอกไม้ทะเลออกมาจากแมงกะพรุนคือสามารถที่จะเรืองแสงได้ นะสะท้อนแสงได้มีปลาหลายชนิดที่ทำนะครับแต่ต้องบอกว่าถึงมันมีจริงแต่สิ่งที่คุณเห็นตามตลาดนัดเนี่ย มันไม่ใช่มันคนละกรณีกันนะฮะเพราะว่าไอเนี่ย ไอ Glowfish เนี่ยที่ตัดต่อพันธุกรรมเนี่ยมันแพงมากนะครับมูลค่าต่อตัวแพงมากไม่ใช่ตัวสิบบาทที่ขายตามตลาดแน่นอนนะฮะสองมันผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายในประเทศไทยนะครับในเรื่องของการนำเข้าสิ่งมีชีวิตที่ตัดต่อพันธุกรรมเนาะยังผิดกฎหมายอยู่ในประเทศไทยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมก็น่าจะได้รู้จักนะครับปลาปลาปลาแปลกๆไปแล้วเนาะบางทีก็อยากให้คุณผู้ชมได้ไปมองมันในอีกมุมหนึ่งเนาะนอกจากมองในมุมของความเชื่อว่าอุ้ยนำโชคปลานำโชคอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไปมองว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มันอัศจรรย์ว่ะอัตราที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้มันน้อยมากเลยนะหนึ่งในร้อยหนึ่งในพัน หนึ่งในล้านเหรอกว่าที่มันจะเกิดแบบนี้ได้เราไปมองถึงความสวยงามความอัศจรรย์ทางธรรมชาติดูนะครับแล้วก็เราพูดไปแล้วมันก็มีปลาที่มันเกิดจาก พ่อค้าที่เขาก็อยากจะสร้างมูลค่าแหละแต่มันอาจจะไปเบียดเบียนสัตว์นะก็ เรามองดูว่าคุณจะไปสนับสนุนเขาหรือเปล่าดีหรือเปล่านะกับการทำการกระทำแบบนี้นะฮะก็ฟังถึงตรงนี้นะคุณผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยเนาะตอนนี้อาจจะไม่ยาวมากนักนะครับแล้วก็นี่เหมือนเดิมนะฮะแก้วของเรานี่ โฟกัสปะวะ นี่แก้วรายการของเรานะรายการเล่าเข้มๆนะครับติดตามกันไว้เดี๋ยวมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมสนุกนะกับแก้วเล่าเข้มๆสวยๆแบบนี้นะครับใส่น้ำอะไรก็อร่อยเข้มข้นแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้เล่าหมดแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ โอ้ยหวาน